ครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการทุกท่านนะครับก็หลังจากที่ เป็นเนื้อหาอย่างเป็นทางการแล้วช่วงเช้าวันนี้ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรเป็นทางการเลยนะครับเราก็จะสบายๆนะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอารมณ์คนละเรื่องกับเมื่อเช้าเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับโหมดก่อนนะฮะเพื่อให้ อารมณ์ความรู้สึกหรือ สภาพร่างกายเราวันนี้พร้อมเรียนรู้ในช่วงเช้านะครับอ่ะรบกวนยืนขึ้นครับยืนไหวไหมฮะ บูลลี่ครับวิทยากรบูลลี่แล้วนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ปรับโหมดปรับอารมณ์กันสักนิดนึงวอร์มร่างกายหน่อยฮะสะบัดมือสะบัดมือ เบาๆฮะได้ครับบางคนมือหลุดไปแล้วนะครับเก็บด้วยนะครับ อ่ะโอเคหมุนไหล่หน่อยหมุนไหล่หมุนไปข้างหน้าหมุนมาข้างหลังหน่อย นะครับหลายท่านเดินทางมาไกลเคล็ดขัดยอกนิดนึงอ่ะหมุนเอวหน่อยซ้ายขวาบิดหน่อยบิดหน่อยบิดเอวหน่อย อ่ะโอเคขอสักนิดนึงฮะเอียงคอซ้ายขวาหน้าหลังเบาๆได้นะครับเดี๋ยวบ้านหมุนนะฮะ โอเคปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้โหคนละแปดสองแปดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวปรบมือเนี่ยขอความพร้อมเพรียงหนักแน่นด้วยนะถ้าใครปรบมือได้ถูกต้องหนักแน่นเสียงดังพร้อมเพรียงขอให้รวยแบบฉับพลันในงวดที่จะถึงนะครับปรบมือหนึ่งครั้งโอ้โหดังขึ้นมาทีเดียวนะครับปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ง่ายไปสำหรับประชาชนผู้แข็งแกร่งอย่างเราเอาแบบนี้นะฮะด้านหลังนะฮะเดี๋ยวกติกาคือผมจะให้ปรบมือแบบลบหนึ่ง คิดว่าได้ไหม ฮัลโหลด้านหลังคิดว่าได้ไหมฮะสมมุติผมบอกให้ปรบมือห้าครั้งเริ่มปรบกี่ครั้ง ปรบมือแบบลบหนึ่งนะลบออกในใจแล้วปรบตามนั้น ด้านหลังนะฮะบัดไกลเลยมองไม่เห็นหน้ากันเลยคิดว่าทำได้ไหมฮะ ด้านหน้ามั่นใจไหมครับเดี๋ยวแข่งกันนะดูนะลบหนึ่งออกในใจเลยนะลองดูทำได้ไหม ทำได้ไหม อ่าโอเค ปรบมือห้าครั้ง ฮะ เอาใหม่ผมอาจจะอธิบายกติกาไม่ดีเมื่อกี้ต้องปรบกี่ครั้งนะ ต้องเหลือสี่แล้วนะลบออกในใจเลยนะ เอาใหม่นะตั้งสติดีๆสูดหายใจลึกๆปรบมือห้าครั้ง นะยังไงนะเพื่อนผิดหันไปมองเลยหันมองแบบขมวดคิ้วเลยนะเอาใหม่เอาใหม่ปรบมือห้าครั้ง อ่าต้องอย่างนี้ปรบมือสี่ครั้ง ยังได้อยู่ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง นะมันจะมาผิดก็ตรงนี้แหละขอเสียงปรบมือให้ตัวเองเลยฮะเชิญครับเชิญนั่งเลยฮะ อ่ะโอเคสำหรับ part ช่วงเช้าของผมนะครับก็จะเป็นการฉายภาพรวมแล้วกันเนาะสมมุติว่าถ้าเราจะทำแผนช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะจริงจังในเรื่องของทำแผนหน่อยนะฮะแต่ว่าช่วงเช้าเดี๋ยวผมพาไปเปิดวิสัยทัศน์ให้ดูว่าถ้าเป็นเราในภาคประชาชนเราจะ เป็นกระบอกเสียงจะขยาย ทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับการต้านโกงต้านทุจริตแบบนี้ให้ไปถึงภาคประชาชนทั่วไปยังไง เอาง่ายๆเลยสำรวจก่อนนะฮะ สมมุติวันนี้เราจะแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริตอะไรอย่างเงี้ย ทำได้ยังไงบ้างฮะ ทำไงเนี้ย แชร์ผ่านออนไลน์ แจ้งผ่านออนไลน์แจ้งที่ไหนได้บ้างฮะ ไปที่ไหน เอาแบบง่ายที่สุดนะสมมติไม่ไม่ออนไลน์ก็ออนไลน์ดูจะงง ทำไงดี โทรศัพท์โทรไปไหนดีฮะ โทรแจ้งแจ้งท่านเจ้าคุณ ที่ไหนนะโทรเบอร์อะไรนะ ใครรู้บ้างเบอร์แจ้งเบาะแส ใครรู้หนึ่งสองสามยกมือใครรู้อ่าพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ขอบคุณมากครับเบอร์ไปไหนเนี่ยโทรไปไหนเนี่ย เอาเนี่ยเอาง่ายๆเนาะผมจากใจจริงเลยผมเองก็ไม่รู้ สมมติผมเจอความผิดปกติแล้วเจอการทุจริตแล้ว ผมจะต้องทำยังไงเนี่ย ผมเองเนี่ยไม่รู้นะเอาจริงๆไม่รู้นะ เราเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งแหละเริ่มต้นง่ายๆเลยถ้าเราเองอาจจะยังเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆนะที่จะเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ไปแต่อย่างน้อยคือถ้าคนทั่วไปเขาได้รับรู้เขามีเรื่องอยากจะแจ้งอยากจะบอกเนี่ยเราอาจจะเป็นคนหนึ่งก็ได้ที่รู้ว่าเออต้องทำยังไงบ้างเนาะอ่ะโอเคก็จากนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จะพาไปดูภาพรวมเกี่ยวกับการใช้ใช้สื่อดิจิทัลแล้วกันในการนำเสนอสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราอยากจะบอกสิ่งที่เราอยากจะรณรงค์อยากให้คนอื่นภาคประชาชนมีส่วนร่วมนะ เบื้องต้นก็แนะนำตัวเพิ่มเติมนะครับแนะนำตัวแบบดิจิทัลนะครับก็ไป Google เอานะครับไม่ต้องรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ได้วันนี้ถ้า Google ด้วยแค่คำนี้เพิ่มเติมให้แล้วกัน อยากให้ลองทำไปด้วยนะ ทราบว่าทุกท่านน่าจะเป็นมือถือสมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะวันนี้ใครเอามือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนมาบ้างยกมือ smart ไหมไม่รู้นะไม่แน่ใจว่า smart ไหมอ่ะไถจอได้ไหม อ่ะอันนั้น smart นะครับอ่ะโอเคแบบนี้อยากให้ลองเริ่มต้นเล็กๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องมือสื่อช่องทางที่เราใช้ขยายการรับรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการต้านทุจริตต้านโกงต่างๆได้นะเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้หยิบมือถือขึ้นมาฮะมีไหมฮะถ้าไม่มียืมเพื่อนเลยฮะ แล้วบอกขอยืมก่อนวันนี้เธอไปนั่งเล่นที่อื่นก่อนฉันยืมเล่นช่วงเช้าอ่ะเข้า Google เป็นไหม อืมบูลลี่สองทีแล้วนะวิทยากร Google เนี่ยเอาไว้ทำอะไรครับ Search คืออะไรฮะภาษาไทยฮะ ค้นหาเนาะง่ายๆวันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรที่เราควรรู้แล้วไปบอกคนอื่นด้วย อย่างแรกเลยเวลาเข้า Google ปุ๊บพอจะค้นหาอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็พิมพ์ลงไปใช่ไหมแล้วก็กดมันจะมีปุ่มในแป้นพิมพ์ให้ค้นหาแล้วมันก็จะส่งผลลัพธ์ขึ้นมาอ่ะลองดูนะครับ เล่นก่อน เข้า Google พิมพ์คำนี้ลงไปพิมพ์ว่าที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์แล้วลองค้นหาดู กติกาแรกวันนี้ อยากถามว่าเอามาจากตรงนี้นะซ้อมก่อนเราเนี่ยเราเองเนี่ยมีทักษะในการสืบค้นข้อมูลมากน้อยแค่ไหน อ่ะเข้า Google พิมพ์ค้นหาว่าที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ จากผลลัพธ์ที่ Google ปรากฏนะฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าเวลาเราค้นหาไปใน Google มันมีผลลัพธ์อยู่สองแบบ แบบแรกเนี่ย มันคือการโฆษณาการยิงโฆษณายิงแอดเนี่ยที่เราเคยได้ยินเนี่ย รู้ไหม อีกแบบนึงมันเป็นเว็บไซต์ทั่วไปเนี่ยแหละสองแบบนี้แยกยังไงใครรู้ยกมือเลยฮะ บางคนมองหน้าวิทยากร Google เข้าตรงไหนก่อน <laughs> อ่ะถามแบบนี้เข้า Google ได้หรือยัง ค้นหาหรือยัง มีผลลัพธ์ขึ้นมายังหลายๆเว็บไซต์โผล่ขึ้นมาหรือยังใครเห็นผลลัพธ์หลายๆอันแล้วยกมือ ผมถามแบบนี้คุณแยกออกไหมว่าอันไหนคือผลลัพธ์ที่มีการทำโฆษณาหรือซื้อโฆษณากับ Google เพื่อยิงเข้ามาหาเราแยกออกไหม นั่นไงประเด็นคือวันนี้ เราจะมาร่วมต้านทุจริตต้านโกงระวังโดนโกงหลอกลวงก่อนเป็นอันดับแรก ฟังดีๆนะครับวันนี้เวลาเราค้นหาสืบค้นใน Google เนี่ย ให้สังเกตดีๆให้สังเกตดีๆใน Google เนี่ยมันจะแยกประเภทว่าเป็นโฆษณากับเว็บไซต์ทั่วไปโดยการระบุว่า ดูดีๆนะดูของตัวเองเลยถ้าเว็บไซต์ไหนก็ตามที่มีตัวหนังสือสีดำๆเล็กๆเขียนว่า ได้รับการสนับสนุนหรือ โฆษณาหรือว่าถ้าใครใช้ภาษาอังกฤษก็เป็นคำว่า ad ad ตัว ad สีดำๆเล็กๆแปะไว้บนหัวหรือข้างหน้าเว็บไซต์เนี้ยแสดงว่านั่นคือการซื้อโฆษณา เจอไหมฮะ ใครเจอบ้างยกมือ อ่ะช่วยฟังนะมันไม่ได้โผล่ขึ้นมาทุกครั้งนะไอ้โฆษณาเนี่ยบางคนบอกไม่เห็นมีในโฆษณาฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะทุกท่านได้โปรดฟังไปเลยนะอันเนี้ยทักษะเนี้ยสำคัญกับยุคนี้มากคือ อะไรก็ตามที่มันแปะไว้ว่าอันนี้คือโฆษณาห้ามกด ฟังนะห้ามกดเพราะอะไร สมมุติวันนี้เราค้นหาสำนักงานปปช.
สำนักงานปปชอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้ แล้วเราดันไปกดโฆษณา ถ้ามีมิจฉาชีพหรือคนที่ตั้งใจจะโกงหลอกลวงเราเนี่ย เขาไปบอก Google ว่าเฮ้ยฉันขอซื้อโฆษณาใครค้นว่าสำนักงานปปชเดี๋ยวเอาไลน์ฉันใส่ไปเลย คิดว่าเขาทำได้ไหม นั่นไงเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาอะไรก็ตามที่เวลาเราค้นหาไปใน Google ต้องแยกให้ออกนะครับถ้าแยกออกแล้ววันนี้ถ้าเจอโฆษณาเลื่อนเลยไปเลยไปกดอันที่ไม่ใช่โฆษณาเท่านั้น เนี่ยไอ้ที่บอกว่าระวังอย่ากดลิงก์มันไม่ใช่แค่ใน ไลน์นะ ใน Google เองเนี่ยบางคนโอ้โหอุตส่าห์โดนหลอกทาง ไลน์เสร็จแล้วจะมาค้นหา ที่แจ้งเบาะแสจะค้นหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปโดนหลอกอีกสองจังหวัดที่สองพอค้นปุ๊บทักไลน์ไปเจอมิจฉาชีพทำเป็นหน้าตาคุณตำรวจมารับข้อความอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้แยกออกไหม ใครแยกออกแล้วยกมือ ใครก็ยังแยกไม่ออกอยู่ดียกมือ ใครไม่ยกมือยกมือ ขอบคุณมากนะฮะอ่ะ ฟังเลยก็คือเวลาค้นหาใน Google พอมันมีผลลัพธ์ขึ้นมา อะไรก็ตามที่ถูกแปะป้ายว่า ได้รับการสนับสนุนโฆษณาเป็นตัวหนังสือสีดำๆเล็กๆอย่าไปกดอันนั้นน่ะ ไปกดอันอื่นอ่ะย้อนกลับมาที่เวิร์กช็อปแรกของเราครับ ค้นหาคำนี้ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ปุ๊บ ถ้าเจอโฆษณาไม่ต้องไปกด อันแรกหรือว่าอันไหนก็ตามที่เจอหน้าผมเนี่ย ช่วยบอกหน่อยว่าวิทยากรวันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไร เอาแค่นี้เลยเอาแค่นี้เลย ฮะ ใครนะณเดชน์ไม่ใช่ณเดชน์ไม่ใช่ชื่อเล่นนะครับณเดชน์เป็นชื่อจริงนะฮะ อ่ะโอเค วิทยากรวันนี้ชื่ออะไรครับชื่อเล่นนะชื่อจริงเห็นแล้วเนี่ย โจนาธาน ใช่เหรอหน้าแบบนี้ไม่น่านะชื่ออะไรฮะหนึ่งสองสาม คือถามว่าใช้ keyword หรือคำค้นแค่นี้คุณคิดว่าคุณจะหาเจอไหม เจอไหม เออเจอไหม ลองกดเข้าไปนะพอค้นรับมีมีผลลัพธ์ปรากฏใน Google ปุ๊บลองกดเข้าไปสิแล้วดูหน้าคือคนนี้หรือเปล่าเนี่ยถ้าใช่คนนี้ก็ลองอ่านข้อมูลดูหน่อยวิทยากรวันนี้ชื่อเล่นชื่อ ใครรู้แล้วจากการสืบค้นของตัวเองไม่ใช่แอบฟังเพื่อนมายกมือ อ่ะ เรามีทักษะดิจิทัล อันระดับหนึ่งแล้ว หาข้อมูลได้ ตรวจสอบข้อมูลเป็นอันไหนจริงอันไหนถูก เพราะฉะนั้นพร้อมกันหนึ่งสองสามวิทยากรวันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไร ขอบคุณมากครับขอจบการสัมมนาเพียงเท่านี้นะฮะแยกย้ายกินข้าวอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเวิร์กช็อปเนี้ยอยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีสองมุมเนาะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การใช้สื่อออนไลน์ในการนำเสนอเนี่ยบางทีคนทั่วไปเนี่ยอย่างถ้าเราไม่ได้มาอบรมเราก็แยกไม่ออกหรอกอันไหนโฆษณาอันไหนเว็บไซต์จริงอะไรแบบเนี้ยถ้าได้เรียนรู้แล้วอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถไปบอกต่อได้นะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของ การต้านโกงต้านทุจริตเช่นเดียวกันอ่ะโอเค ต่อเลย มีข้อมูลมาเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับเอาประดับเป็นความรู้เรียนรู้กันไปนะฮะ ข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ที่เขาทำสถิติเกี่ยวกับของประเทศไทยเนาะบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันจำเป็นต้องใช้สื่อออนไลน์เหรอในการนำเสนอเกี่ยวกับการรณรงค์การประชาสัมพันธ์การทุจริตต้านโกงต้านทุจริตต่างๆเนี่ยจำเป็นไหมต้องใช้ช่องทางออนไลน์อ่ะอันนี้ให้ดูเลย ข้อมูลของคนไทยนะครับข้อมูลของคนไทยปีล่าสุดเลยรวบรวมมาแล้วก็สรุปแจ้งออกมาเป็นรายงานนี้เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ สื่อดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ยมูลค่านะ หกจุดสองสาม หมื่นล้านเยอะไหม เยอะไหมครับ ไม่รู้แหละ หกหมื่น ก็เยอะแล้วไม่ต้องล้านหรอกนะครับ หกหมื่น ก็เยอะแล้ว คิดดูนะสื่อดิจิทัลในไทยเนี่ยมูลค่าเท่านี้ตกลงประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนา ประเทศเรานี่จัดอยู่ในประเทศแบบไหนฮะ ใครว่ากำลังพัฒนาผมเถียงนะ ประเทศเราอะพัฒนาแล้ว แต่ได้เท่านี้ นี่บูลลี่กันเองซะแล้วอ่ะ ข้อมูลตรงนี้ ให้ดูก่อนว่าทำไมมันถึงสำคัญล่ะมูลค่าค่าใช้จ่ายรายได้การซื้อขายต่างๆเนี่ยมันมากองอยู่ดิจิตอลหมดแล้ว เราเองก็เถอะ ทราบได้ยังไงว่ามีการอบรมหรือเนี่ย ลงทะเบียนสมัครไปดูจากไหนมาครับ สื่อที่ไหนฮะสื่ออะไรฮะ เพื่อนบอกโทรมาบอกเลยเนี่ยให้ลงทะเบียน ลงทะเบียนผ่านอะไรกันฮะ ไลน์ใช่ไหมตกลงใช้สื่อออนไลน์ไหม เนี่ยประชาสัมพันธ์ง่ายๆไลน์ ง่ายไหม มันดูง่ายนะแต่ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ใช้พื้นที่สื่อพวกนี้ในการประชาสัมพันธ์ออกไปให้มันเป็นวงกว้างมากกว่านี้ไม่ใช่แค่อยู่แค่กลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มครอบครัวเดียวกันกลุ่มคนรักสุขภาพอะไรแบบนี้เราสามารถไปเจาะกลุ่มอื่นได้ไหมคนที่เขาต้องการในเรื่องของ การรับรู้ ของหน่วยงานสำนักงานปปชเนี่ยมีคนเขาอาจจะอยากหาข้อมูลอยู่เราจะไปถึงคนกลุ่มนั้นได้ไหมนะครับอ่ะข้อมูลอีกนิดนึงคนไทยนี่นี่คือชั่วโมงที่วันหนึ่งเราอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับโดยเฉลี่ยเช็คกับตัวเองนะว่าเราอยู่ในโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตเนี่ยถึงไหม เขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วเราอยู่ในโลกออนไลน์สื่อสังคมออนไลน์หรือมือถืออินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยวันละเจ็ดชั่วโมงจริงไหมฮะ เช็คกับตัวเองก่อนตัวเราเจ็ดชั่วโมงถึงไหมฮะ ถึงเหรอ จริงเหรอ อ่ะผมถามก่อนบางท่านงงว่าเอ่อการใช้สื่อออนไลน์ โทรผ่านไลน์นับเป็นการใช้สื่อออนไลน์ไหมเพื่อนโทรมาผ่านไลน์ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ไลน์ไลน์เงี้ยถือว่าเป็นสื่อออนไลน์ไหม เป็นไหม เอางงง ไลน์นี้จ่ายอินเทอร์เน็ตหรือค่าโทร ถ้าเล่นไลน์หรือโทรผ่านไลน์จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตหรือค่าโทร อ้าวตกลงไลน์เล่นผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมปิดเน็ตเล่นไลน์ได้ไหม ถ้าปิดเน็ตโทรไลน์ได้ไหม เป็นออนไลน์ไหม บางคนงงเฮ้ย เมื่อวานฉันเอ่อเพื่อนโทรผ่านไลน์มาสั่งของแล้วเดี๋ยวให้เอาไปส่งหน่อยอย่างเงี้ยเรียกขายของออนไลน์ไหม ครับคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วบางคนบอกเออจริงเนาะจริงใช้ออนไลน์นะเพราะฉะนั้นคือบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือสื่อออนไลน์ ใช่ไหม บางคนยังเพิ่งรู้ตัวอ๋อเออส่วนใหญ่ใช้โทรไลน์ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ตเลยแต่โทรไลน์ นะครับอ่ะ มีอะไรที่ต้องรู้อีกอีกนิดนึงพาไปดูข้อมูลทั่วๆไปพฤติกรรมการใช้ข้อมูลในประเทศไทย ถ้าเป็นทุกเรื่องทั่วๆไปคนไทยเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเนี่ยเล่นอะไรกันบ้างหนึ่งโซเชียลมีเดียนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครมี Facebook ยกมือ เอาใครไม่มีดีกว่าใครไม่มี Facebook ยกมือ สมัครผ่านอะไรนะ ไลน์ใช่ไหม อ่ะ Facebook ยังมีบ้างใครไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ยกมือ ไลน์ ในมือถือไม่มี ไม่กล้ายกเลยก็ไม่มีใช่ไหม อ่ะใครมีดีกว่าใครมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ในมือถือยกมือ นั่นไงเกือบเกือบร้อยอ่ะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ สื่อโซเชียลมีเดีย เข้าอินเทอร์เน็ตเข้าไปเล่นโซเชียลมีเดียเข้าไปแชทหาข้อมูลเข้าไปช้อปปิ้งเข้าไปหาสถานที่ ข้อสามเนี่ย เราสามารถเป็นกระบอกเสียงได้ เพราะมีบางคนที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เขาโดนกระทำเป็นผู้ถูกกระทำในชีวิตต้องการจะแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการโกงการทุจริต แต่เขาอาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ เนี่ยเราเนี่ยเรียนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายทำแผนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ เขาต้องการข้อมูลตรงนี้และเรามีพอดีนั่นแหละเป็นโอกาสอันดีแล้วที่ใช้ช่องทางออนไลน์อ่ะไปดูเรื่องอื่นๆสักนิดหนึ่ง คนไทยค้นหาข้อมูลอะไรบ้างในโลกออนไลน์ ผ่าน YouTube ก่อนผ่าน YouTube นี่คือหมวดหมู่คำที่คนไทยค้นหาใน YouTube เพลงมาอันดับหนึ่ง สองหนังสามเกมสี่ผีห้าการ์ตูน อ่าสังคมอุดมปัญญาทั้งสิ้นนะครับหกกินเจ็ดหวยนะ อ่ะโอเคภาพรวมก็ทำให้สังคมเราก็สนใจในเรื่องของมุมมองนี้นะอันนี้คือข้อมูลจริงนะก็ไม่ได้บูลลี่อะไรอันนี้เป็นข้อมูลจริงๆเลยที่ YouTube เขาสรุปมาว่าคนไทยค้นหาอะไรบ้างใน YouTube มาดูฝั่ง Google บ้างเมื่อกี้ที่ให้ลองค้นหาสรุปว่า Google ค้นหาอะไรบ้าง คนเราเข้าไปค้นหาอะไรหนึ่งเลยแปลช่วยแปลหน่อยแปลไม่ออก สองหนังสามผลบอลอันนี้เป็นที่น่าสังเกตสี่ก็ยังหวยหวยนี่ไปหาทุกที่นะครับ YouTube ก็ไปนะ Google ก็ไป ให้ดูพฤติกรรมภาพรวมก่อนแล้วก็ย้อนกับตัวเองว่าเออจริงๆแล้วจะมีไหมนะคนที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับสำนักงานปปช.หรือว่าเรื่องของการต้านทุจริตต้านโกงคิดว่ามีไหม คนที่เขาพยายามจริงอยากหาข้อมูลว่าเฮ้ยสมมุติแบบฉันโดนกระทำอยู่ฉันโดนโกงฉันเจอว่าสิ่งนี้ทุจริตมันไม่ดีต่อประเทศชาติ แต่เขาไม่รู้ต้องทำยังไงคิดว่ามีคนที่เขาหาข้อมูลพวกนี้อยู่ไหม ว่าเขาต้องทำไงมีไหมตัวเราเองหาไหม หาอยู่หรอ ตกลงเรารู้ไหมว่าต้องแจ้งเบาะแสที่ไหน ยังไม่แน่ใจเลยนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดู อีกนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปลงมือทำแล้ววันนี้มีเวิร์กช็อปให้ลองทำด้วยว่าเออจริงๆแล้วเราจะนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้ยังไงประชาสัมพันธ์ยังไงให้มันสำเร็จอ่ะ ไม่ใช่เรารู้ข้อมูลแล้วก็ส่งไปให้ พ่อแม่พี่น้องที่อาจจะไม่ได้สนใจในประเด็นเกี่ยวกับการทุจริตการโกงในประเทศเลยอะไรแบบนี้ คนที่เขาสนใจอ่ะมีประโยชน์กว่ายิ่งเราพยายามสื่อสารให้กับคนที่เขาไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการรับรู้ไม่ได้สนใจยากไหมเหนื่อยไหม เอาน้องๆอายุห้าหกขวบมานั่งฟังหนูเดี๋ยววันนี้ที่จะเล่าเรื่องการแจ้งเบาะแสประชาสัมพันธ์คิดว่าเขาฟังไหม ห้าหกขวบเนี่ยให้ให้นั่งอยู่กับเราสักสองชั่วโมงให้เราเล่าแต่เรื่องเนี้ยคิดว่าเขาสนใจไหม เขาหลับตั้งแต่สิบห้านาทีแล้วหรือเปล่านะบางทีเขาชวนคุยเรื่องอื่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ มันจะดีกว่านะครับถ้าเรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเราที่เขาต้องการข้อมูลเรื่องพวกนี้อยู่อยู่ตรงไหนในประเทศแล้วเราจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้เขาได้รับรู้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้มีเครื่องมือต่างๆให้มาลองเล่นกันด้วยนะ ต่อไปให้ดูข้อมูลว่า คนไทย ใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือที่เรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียเนี่ยอะไรบ้างใช้กับตัวเองนะว่ามีไหม อันแรกเลย Facebook มีไหมฮะใครมียกมือ ไลน์มีไหมใครมียกมือ บางคนสงสัยต้องยกค้าง อันดับที่สามคือ Facebook Messenger ที่เอาไว้ inbox ทักแชทอ่ะใครมียกมือโอ้มีหมดเลยอ่ะ Instagram ใครมียกมือ มีแต่ก็เออเข้าไปดูเล็กๆน้อยๆใครมี X หรือ Twitter ยกมือ โอ้โหมีหมดนี่ TikTok TikTok ใครมียกมือ ฉันเป็นดาวอยู่นะต่อไป Pinterest รู้จักไหมใครมียกมือโอ้บางท่านก็มีหมดเนาะต่อไป LinkedIn WeChat WhatsApp ใครมียกมือ บางท่านก็มีทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะก็คือเขาลงมาให้ตั้งแต่ซื้อเครื่องมาตอนนี้ลบออก